สวัสดีครับบ๊อบวรากฤษมาแล้ว ก็นี่บางคนอาจจะสงสัยว่าเราแบกกระเป๋ามาทำไม ก็วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ what's in my bag หรือว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าของบ๊อบบี้นะ ก็อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่มีเพื่อนๆแนะนำเข้ามาก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากเห็น ช่องนี้มีคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลย ถ้าเราเห็นว่ามันน่าจะเอามาต่อยอดได้หรือมาทำต่อได้ และมีเวลาเราก็จะมาทำเหมือนอย่างเช่นคอนเทนต์นี้นะครับ ก็อันนี้มีเพื่อนๆถามมา เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจนะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกระเป๋าให้ดูว่าปกติในชีวิตประจำวันที่เราไปทำงานเนี่ยเราเอากระเป๋าใบไหนไปอ่าแล้วก็ในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะ ก็เริ่มจากนี่เลยนะ ก็จะเป็นกระเป๋านี่นะครับ สุดโปรดน่าจะใช้มาประมาณน่าจะมีปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นกระเป๋าเป้ backpack ธรรมดาเหมือนเด็กนักเรียนนะครับ ก็เป็นของ The North Face นะครับ เหตุผลที่เลือกใบนี้ในตอนนั้นเนี่ย เพราะรู้สึกว่าอยากได้กระเป๋าสีดำที่เอามาใช้เป็นกระเป๋าออฟฟิศได้ แล้วก็รู้สึกว่า เราเป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรใหม่ รู้สึกเป็นคนแบบแอบขี้งกอะขี้เหนียว รู้สึกว่าอยากอยู่กับมันเป็นนานๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราลงทุนไปเลยแพงๆ ตัวนี้ก็น่าจะแบบน่าจะมี สองพัน กว่า สามพัน นะครับจำไม่ได้ละ แต่ว่า The North Face ก็ไม่น่าจะถูกนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้กระเป๋าที่แบบเท่ๆ ทรงเท่ๆ สีดำล้วนหมดเลย แล้วก็มีช่องใส่คอม มีช่องใส่กระเป๋าน้ำ แล้วก็มีรูแยกนะ ซึ่งใบนี้เนี่ยตอนนั้นก็ตอบโจทย์นะครับ เราก็เลยซื้อมา บ๊อบบี้เนี่ยเป็นคนที่เดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับ ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ แล้วก็ทุกครั้งที่ไปเนี่ยเราก็จะซื้อหมุดเข้ามา อะไรที่เรารู้สึกว่ามันมี memory หรือมีความทรงจำกับเราเนี่ย เราก็จะเลือกเข้ามาแล้วก็ติดไว้ที่กระเป๋า แล้วก็พอเราเห็นเนี่ยเราก็จะนึกถึงช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นนะ ก็จะเป็นทริคของตัวผมเองนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปใช้ต่อก็ได้ เพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยบางทีความทรงจำเราไม่ค่อยดีแล้วอะเราแก่แล้วนะ เรารู้สึกว่าเออพอเรามีพวกเนี้ยเราเห็นอะไรเราก็จะนึกถึงช่วงเวลานั้นๆ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นหมุดที่ เป็นรูปหัวใจกับรูปสัญลักษณ์ดอลลาร์นะ อันนี้ก็จะเป็นหมุดที่เราทำออกมาสำหรับคอลเลกชันพิเศษของ Vermilion กับเกนเตนะครับ ก็เสื้อตัวนี้ อันนี้ นะครับเป็นหมุดที่ได้มาจากนิทรรศการ Exhibition ของซันเตอร์นะครับ ก็อันนี้ก็จะไปเที่ยวกับแฟนมา แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากอยากมี moment จำอยากนึกถึงช่วงเวลาของของ moment นั้น เราก็เลยจะซื้ออันนี้มา หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นกระปะ อันนี้รู้สึกว่าไปซื้อมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับลูก แล้วไปเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมือง ที่มีตำนานว่าเขาเคยเจอกระปะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีกระปะอยู่ทั่วเมือง เราก็เลยซื้ออันนี้มาสำหรับเพื่อนๆที่อยากสนใจตำนานกระปะเนี่ย มีทำ vlog ไว้แล้วที่ไปเที่ยวกับเชส เดี๋ยวลองคลิกไปดูได้นะครับ ก็มีทริปฮอกไกโดที่ไปเที่ยวเนี่ย คือทำเป็น vlog ไว้หมดเลยเผื่อเพื่อนๆอยากดูว่าที่เที่ยวเนี่ยมันมีที่ไหนบ้างก็ลองแวะไปดูได้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องกระเป๋าเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวขอเปิดช่องหน้าก่อนชวบ อ่ะเข้ามาดูกันดีกว่าอ่ะอันแรกก็จะเป็นสเปรย์ฉีดกันยุงนะ ก็อันเนี้ยคือสำหรับเมืองไทยเนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเราไปสนามบอลเราไปทำนู่นทำนี่อ่ะคือมันมันเจอยุงตลอดเวลานะ แล้วก็ยิ่งมีลูกก็ยิ่งต้องพก อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ฉีดมือนะครับทำความสะอาดพวกแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นลำโพงนะครับ ก็คือกันน้ำได้ด้วย ก็พกไว้เผื่อเราไปเดินทางหรือไปเที่ยวไปอะไรที่ไหนก็จะได้ไม่ลืม แล้วก็อ่ะมีหูฟังเผื่อขึ้นเครื่องบินหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะมีพกไว้ คือซึ่งจริงๆสมัยเนี้ยหูฟังเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ เพราะว่ามือถือหลายๆเครื่องก็ไม่ได้มี เอ่ออ่ะอันนี้สำหรับคนผมยาวนะครับสำคัญมากๆ เผื่อเผื่อไว้เลยอ่ะเราก็จะพกแว่น เพราะเป็นคนสายตาสั้น นี่ลิปมันนะครับ เป็นคนปากแห้ง เราก็ต้องทาปากจะได้น่าจุ๊บตลอดเวลานะครับ นี่แนะนำของ Burt's Bees นะครับ ดีมากๆ แต่ก็แพงมากๆ เช่นกันอืมแล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ มีอันนี้ อันนี้เอาไว้สำหรับเวลาอ่านหนังสือ เวลาเราจะแปะโน้ตอะไรหน้าไหนสำคัญ แล้วเราไม่อยากพับ เราก็จะเป็น Post-it นะ แล้วก็อ่ะช่องหน้าไม่มีอะไรแล้ว นี่ขนาดแค่ช่องหน้านะเนี่ย ของเยอะแยะมากมาย แล้วก็อ่ะแน่นอนคือเราซื้อกระเป๋าเนี่ย โดยให้มีช่องพวกนี้เนี่ย ก็ต้องแน่นอนว่าเราพกน้ำนะครับ ก็สำหรับเราเดินทางไปไหนเนี่ย คือการที่มีช่องอย่างเงี้ย คือมันสะดวกมากๆ อ่ะ แล้วก็มาช่องหลักบ้าง อันนี้เป็นบทนะครับ บทก็เป็นสคริปต์เอาไว้อ่าน ก็เอาไว้อ่านเล่น ก็จะมีพวกเอกสารนะ เราก็จะมีสมุดโน้ตอยู่ประมาณ สองสาม เล่มก็จะแล้วแต่นะครับ ก็มันจะเป็นของ Moleskine นะครับ Moleskine Moleskine ไม่รู้ว่าสรุปว่าอ่านว่าอะไรนะ ก็เป็นสมุดโน้ตที่เอาไว้จด plan งาน ตารางงาน ตารางชีวิตนะครับ เอ่อ มีปลั๊ก เอ่อ มีสมุดโน้ตอีกเล่ม คือเราจะมีสมุดโน้ต สมุดสเก็ต หลายอย่างมากเลย แล้วก็ iPad นะครับ iPad ก็เอาไว้ทำงานพวกออกแบบ แล้วก็วาดรูปนะครับ ช่วงหลังๆก็รู้สึกอยากเป็นศิลปินนะครับ วาดรูป แล้วก็อ่ะเราก็จะมีพวกหนังสือปกติเราก็จะพกหนังสืออยู่หนึ่งเล่ม อันนี้จะเป็นกำลังกลับมาทำแบรนด์เครื่องเงิน เราก็เลยพยายามหา reference เอาไว้นะครับเอ่อบางทีจะเป็นหนังสือ ref หนังสือ art หรือบางทีเป็นพวกนวนิยาย หรือหนังสือที่เราเอาไว้อ่านในช่วงณเวลานั้นๆ แต่ช่วงนี้อ่านเล่มนี้อยู่อ่ะแล้วก็อีกอันนึงอีกสำคัญเหมือนกันก็จะเป็นแล็ปท็อปนะครับแล็ปท็อปอันนี้ชอบมากนะครับ เป็นของ เอช พี นะก็เอ่อขนาดเล็กกระทัดรัดทำงานออฟฟิศได้ดีนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะ ก็หมดแล้วสำหรับกระเป๋า เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปใส่ทั้งหมดให้ดูแล้วมาชั่งน้ำหนัก อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแม่งทุกวันที่เราแบกเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทายถูก เดี๋ยวจะมีรางวัลแจกด้วยนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกนะ แต่ว่าต้องแชร์ไปก่อนนะ แชร์ไปที่หน้าเพจตัวเอง แล้วก็บอกว่ากระเป๋าของพี่บ๊อบใส่พวกเนี้ยมีน้ำหนักรวมจุดๆจุดเท่าไหร่ด้วยนะ เพราะว่าคิดว่ามันอาจจะไอ้นั่นไม่เยอะนะ เดี๋ยวมีรางวัลจาก V.A.C. Thailand ให้นะครับ ก็หลักๆคอนเทนต์วันนี้ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถขอคอนเทนต์มาได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่เพื่อนๆแนะนำมาเหมือนกัน ก็ทั้งหมดวันนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับบ๊อบบี้ขอลาไปก่อนละกัน บ๊ายบาย อย่าลืม เอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมแชร์นะ ถ้าอยากได้รางวัลกัน วันนี้ลาไปก่อนละกัน บ๊ายบายครับ